เจ้าหน้าที่อาสาและสมาคมกู้ภัยตรีศรีสัตนครพนมนำร่างของนายลำเพยจำปาจากโรงพยาบาลนครพนมไปยังโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นเพื่อให้แพทย์นิติเวชผ่าชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตค่ะจากนั้นญาติบอกว่าจึงจะนำร่างกลับมาบำเพ็ญกุศลศพในจังหวัดนครพนม ส่วนบริเวณหน้าบ้านที่เกิดเหตุแล้วก็บ้านของผู้เสียชีวิตปรากฏว่ายังมีญาติไปให้กำลังใจแล้วก็ปรึกษาหารือกันเกี่ยวกับการจัดพิธีฌาปนกิจศพนะคะ นายลำเพยเสียชีวิตจากการถูกร้อยตำรวจโทปรีชาบางปารองสารวัตรสืบสวนตำรวจภูธรโพนสวรรค์ใช้ปืนยิงเสียชีวิตขณะเข้าระงับเหตุที่นายลำเพยนั้นเมาคลุ้มคลั่งเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมโดยร้อยตำรวจโทอ้างว่าเกิดปืนลั่นและขณะนั้นก็ยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลด้วยจนถึงตอนนี้นะคะเนื่องจากว่าตอนที่เข้าไประงับเหตุก็ถูกนายลำเพยใช้อาวุธมีดทำร้ายร่างกายเช่นกัน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมมีคำสั่งย้ายร้อยตำรวจโทปรีชาไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดโดยให้ขาดออกจากตำแหน่งเดิมจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงและตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนทางวินัยควบคู่ไปกับการแจ้งความดำเนินคดีฐานกระทำการโดยประมาท และการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะจนถึงขณะนี้พนักงานสอบสวนยังไม่ได้สอบปากคำนะคะเพราะว่าทางร้อยตำรวจโทปรีชาอ้างว่ายังมีอาการมึนศีรษะค่ะ